Get Out ฉายในปี 2017 ลวงร่างจิตหลอน หนังสยองขวัญกับภาพสะท้อนทางประวัติศาสตร์การเหยียดผิวและเชื้อชาติในสังคมอเมริกัน Get Out เล่าเรื่องราวของคริสชายผิวดำที่มีแฟนชื่อโรสเป็นหญิงสาวผิวขาว ทั้งสองคนนั้นรักกันมากนะครับ วันหนึ่งได้ตกลงกันว่าจะไปเยี่ยมบ้านของโรส และคนที่บ้านของโรสนั้นรวมถึงญาติของเธอทุกคนก็ล้วนแต่เป็นคนผิวขาวด้วยกันทั้งสิ้น เมื่อเดินทางไปถึงที่บ้านโรสก็ทำให้คริสมีความอึดอัดมากนะครับ กับการที่บ้านของโรสนั้นต้องเจอกับสายตาของผู้คนที่พูดเรื่องสีผิวตลอดเวลาครับแม้จะมีคนดำอยู่บ้างนะฮะ แต่คนดำนั้นก็เป็นแต่แรงงานและคนรับใช้เท่านั้นนะครับ ทุกคนมีท่าทีและอาการที่ไม่ปกติ แม้แต่คนผิวดำเองที่คริสเข้าไปพูดคุยทักทายนะฮะ ก็พูดจามีเลสใน คนผิวดำบางคนก็มีอาการแปลกไปนะครับ จากคนที่มีผิวดำทั่วไปเช่น ไม่รู้จักธรรมเนียมการทักทาย ลืมรากเหง้าของตนเองนะฮะ ไม่นานคริสก็รู้ว่าคนที่บ้านของโรสนั้นมีความน่ากลัว ทุกคนมีพฤติกรรมที่ไม่ปกติครับ ไม่มีใครไว้วางใจได้สักคนนะครับ มีบางสิ่งบางอย่างน่ากลัวซ่อนอยู่ และมีบางคนพยายามเตือนคริสด้วยคำพูดที่ว่า Get out
Get out!
ซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ไอ้บ้านของโรสเนี่ยแท้จริงแล้วแต่ละคนนั้นปิดบังอะไรซ่อนอยู่นะฮะ ก็ต้องไปติดตามชมหาหนังเรื่องนี้ดูเอาเองต่อเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับที่ผมรู้สึกได้ก็คือ Get Out นั้นตั้งใจที่จะสะท้อนภาพการเหยียดสีผิวที่คนผิวขาวมีต่อคนผิวดำด้วยกันทั้งสิ้นนะฮะ เป็นการเสียดสีว่าแท้จริงแล้ว คนผิวขาวนั้นมีความจริงใจกับคนผิวดำมากน้อยแค่ไหนอย่างไรในหนังนะครับ หนังเปิดเรื่องโดยชายผิวดำเดินคุยโทรศัพท์ที่ถนนเปลี่ยวแห่งหนึ่งนะฮะ แล้วก็มีคนมาจับตัวเขาขึ้นไปบนรถเลยนะครับ แสดงว่าเรื่องเลวร้ายมักจะเกิดขึ้นกับคนผิวดำในเรื่องนี้เสมอครับ จากนั้นภาพก็ตัดเข้าสู่เพลงที่เปิดเรื่องนะฮะ โดยนำชุดภาพคนผิวสีนะครับมาเล่าเรื่องครับ เมื่อหนังดำเนินเรื่องนะฮะ พระเอกของเรื่องก็เป็นคนผิวดำครับ เขามีแฟนเป็นคนผิวขาว ทั้งสองคนนั้นวางแผนจะไปบ้านของครอบครัวของนางเอก แต่ในช่วงเก็บของนะฮะ นางเอกก็ตั้งใจถามพระเอกว่าได้เก็บแปรงสีฟันและสเปรย์ดับกลิ่นหรือยังครับ สิ่งนี้อาจแสดงถึงความรังเกียจต่อคนผิวดำก็ได้นะครับเธอพยายามปลอบใจสามีของตนเองว่าเรื่องสีผิวนั้นไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อความรักของเธอเลยครับ ระหว่างเดินทางก็เกิดอุบัติเหตุรถชนกวาง เมื่อตำรวจมาก็ขอตรวจดูบัตรประชาชนของพระเอกนะครับ ทั้งๆที่พระเอกไม่ได้ขับรถเองด้วยซ้ำนะฮะ แสดงถึงความไม่ไว้วางใจคนผิวดำนะครับ รวมถึงยังแสดงให้เห็นว่าเมื่อเกิดเรื่องอะไรผิดพลาดหรือไม่ดีนะฮะ ก็มักจะโทษคนผิวดำเอาไว้ก่อนเสมอครับ ที่บ้านของนางเอกนะฮะในชุมชนนะฮะล้วนแต่มีคนผิวขาวที่เป็นเจ้าของบ้านเจ้าของที่ดินนะครับ มีบ้านหลังใหญ่โตมากๆนะฮะใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย ใช้ชีวิตอย่างหรูหรา ส่วนคนผิวดำนั้นจะทำงานเป็นคนสวนครับ เป็นคนใช้เป็นพวกใช้แรงงาน แสดงว่าคนผิวสีหรือคนผิวดำนั้น ก็ยังถือว่าเป็นชนชั้นแรงงานที่รับใช้คนผิวขาวในสายตาของหนังเรื่องนี้นะครับ และระหว่างการที่พ่อของนางเอกพาพระเอกเดินชมไปทั่วบ้านชี้ให้เห็นว่าของตกแต่งภายในบ้านนั้น มาจากเมืองแห่งหนึ่งที่มีวัฒนธรรมที่เหนือกว่าเมืองอื่นๆครับ แล้วก็ยังบอกอีกว่าเขาโชคดีที่ได้มีวัฒนธรรมร่วมกับทุกเชื้อชาตินะฮะ ชี้ให้ดูรูปนักกีฬาโอลิมปิกชาวอเมริกันที่ได้รับรางวัลในประเทศเยอรมนี กล่าวถึงอดอล์ฟฮิตเลอร์นะฮะว่าเป็นผู้เย่อหยิ่งในเชื้อชาติของชาวอารยันครับ ในโรงอาหารน้องชายตัวแสบของครอบครัวนี้นะฮะก็ได้ถามคำถามเหยียดผิวแก่พระเอกหลายคำถามเลยครับ ทั้งหมดที่เล่ามาแสดงให้ถึงการแบ่งแยกเชื้อชาติ แบ่งแยกสีผิวทั้งหมดนะครับ และนี่คือสัญลักษณ์สำคัญที่หนังเรื่องนี้แสดงออกมาให้เราเห็นตลอดแทบทั้งเรื่องเลยครับ เรื่องการเหยียดสีผิวของคนผิวขาวนะฮะต่อคนผิวดำหรือคนผิวสีนั้นนะครับ ก็มีมาอย่างเนิ่นนานแล้วนะฮะตั้งแต่ยุคค้าทาสชาวผิวดำแผ่นดินอเมริกันนะครับ เริ่มสร้างชาติก็มีคนผิวดำเข้ามาเป็นแรงงานจำนวนมากนะครับ นั่นก็คือเริ่มนับตั้งแต่ปี 1600 เป็นต้นมานะครับพ่อค้าชาวดัตช์ก็ได้นำแรงงานชาวผิวสีหรือผิวดำกลุ่มแรกนะครับ เข้ามาราว 20 คนนะฮะจากแอฟริกาเข้ามาทำงานในไร่ยาสูบที่เป็นอาณานิคมของเวอร์จิเนียครับ จากนั้นก็นำชาวผิวดำเข้ามาทำงานในอเมริกามากขึ้นนะฮะ จนรัฐบาลทางตอนใต้นะครับ เช่นจอร์เจีย อลาบามา มิสซิสซิปปี ลุยเซียนากลายเป็นที่ทำงานของคนผิวดำในช่วงเวลานั้นเลยครับ แม้ชาวผิวดำจะเป็นแรงงานสำคัญในช่วงสร้างชาติอเมริกันนะครับ แต่ปัญหาการเหยียดผิวก็มีมากขึ้นทวีคูณเช่นกันครับ เช่นด้านการทำงาน การศึกษา การใช้สาธารณูปโภคนะฮะ และที่อยู่อาศัย รวมถึงสิทธิในการออกเสียงการเลือกตั้ง และก็ยังมีการต่อต้านจากกลุ่มแบ่งแยกสีผิวหัวรุนแรงด้วยนะครับ เช่น ในช่วงปีทศวรรษที่ 1920 กรณีของกลุ่มครูคอกแคลนนะครับ และกลุ่มเรดสแกร์ที่มีวัตถุประสงค์ชัดเจนในการต่อต้านชาวต่างชาติที่เข้ามาทำงานในอเมริกาครับ และรวมถึงคนยิวที่อพยพเข้ามาในอเมริกา คนอเมริกาที่ยึดมั่นในนิกายโรมันคาทอลิก และรวมถึงคนผิวดำที่อพยพมาจากทางรัฐตอนใต้ที่เข้ามาทำงานในรัฐทางตอนเหนือนะครับ ช่วงเวลานั้นชาวแรงงานผิวดำถูกกีดกันจากการจ้างงานนะฮะ และถูกกีดกันจากการใช้ที่อยู่อาศัยในชีวิตประจำวันด้วยนะครับ และต้องทนรับสภาพและระมัดระวังอันตรายอยู่ตลอดเวลาครับ การแบ่งแยกสีผิวมีความเข้มข้นมากที่สุดในช่วงต้นกลางศตวรรษที่ 20 นะครับมีการต่อต้านชาวผิวดำอย่างชัดเจนนะฮะและความขัดแย้งนี้ก็นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางด้านกฎหมายและความเท่าเทียมกันอีกด้วยครับ และเมื่อเราเล่ามาถึงตอนนี้นะฮะก็ขอเลยเถิดเล่าถึงกรณีศึกษาสำคัญเพื่อประกอบความเข้าใจดังนี้นะครับ เหตุการณ์แรกก็ต้องพูดถึงคดีเพสลีย์เฟอร์กูสันนะครับเกิดขึ้นในปี 1892 เธอท้าทายกฎหมายของรัฐลุยเซียนา โดยวันที่ 7 มิถุนายน 1892 นั้น เธอขึ้นรถไฟสายลุยเซียนาตะวันออกจากนิวออร์ลีนไปสู่เมืองโควินตัน แล้วเธอนั่งลงตรงที่ทางรถไฟจัดไว้ให้สำหรับชาวอเมริกันผิวขาวครับ เธอปฏิเสธไม่ยอมไปนั่งสำหรับที่นั่งของชาวอเมริกันผิวดำ จากนั้นการขัดขืนทำให้เธอนั้นถูกจับกุมในฐานะฝ่าฝืนข้อบังคับของรัฐลุยเซียนาศาลตัดสินว่าเธอผิดครับทำให้เกิดการรวมตัวกันของคนอเมริกันผิวดำเพื่อเรียกร้องสิทธิของคนผิวสีอันเป็นผลมาให้เกิดการจัดตั้งสมาคมแห่งชาติเพื่อความก้าวหน้าของคนผิวสีครับ อีกกรณีหนึ่งที่น่าสนใจก็คือคดีของลินดาบราวน์ในปี 1954 นะครับเกิดขึ้นที่เมืองโทเพคาแคนซัสลินดาบราวน์นั้นเป็นเด็กอเมริกันผิวดำที่ไม่ต้องการเข้าเรียนในโรงเรียนที่รัฐบาลระดับประถมศึกษาของคนผิวดำนะครับซึ่งมันอยู่ห่างไกลจากบ้านของเธอมากๆเลยนะฮะแต่โรงเรียนแห่งเมืองโทเพคานั้นอยู่ใกล้บ้านของเธอครับแต่กลับไม่ยอมรับเธอเข้าเรียนโดยให้เหตุผลว่าเพราะเธอนั้นเป็นคนผิวดำนะครับดังนั้นสมาคมแห่งชาติเพื่อความก้าวหน้าของคนผิวสีจึงนำคดีนี้ขึ้นสู่ศาลครับในวันที่ 17 พฤษภาคม 1954 มีคำพิพากษาออกมาว่าห้ามแบ่งแยกผิวสีในโรงเรียนระดับประถมและมัธยมของรัฐบาลนะครับการแบ่งแยกผิวสีนั้นเป็นการขัดแย้งต่อบทการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญมาตราที่ 14 ครับจากนั้นจึงมีคำสั่งต่อมาว่าโรงเรียนประถมศึกษาและมัธยมศึกษาของรัฐจะต้องรับเด็กผิวสีหรือผิวดำเข้าร่วมเรียนหนังสือด้วยครับ คดีทั้งสองตัวอย่างที่ยกมานั้นก็คือภาพสะท้อนของสังคมอเมริกันที่แสดงถึงความย้อนแย้งว่าตนเองนั้นพยายามบอกกับคนทั้งโลกว่าตนเองเป็นชาติแห่งเสรีภาพและความเท่าเทียมแต่แท้จริงแล้วในทางปฏิบัติชาวอเมริกันบางคนก็ยังยึดมั่นถือมั่นกับเชื้อชาติและชนชั้นไม่ต่างกับประเทศอื่นเลยนะครับแม้ในยุคปัจจุบันแนวคิดเรื่องการเหยียดสีผิวและเชื้อชาตินั้นจะลดน้อยลงก็ตามนะครับหรือยังมีคนอเมริกันผิวขาวหลายคนนั้นที่ยังมีแนวคิดเหยียดผิวอยู่นั่นเองครับจึงไม่แปลกใจเลยนะครับที่ในหนังเรื่อง Get Out จะพยายามให้เราเห็นว่าคนผิวสีหรือคนผิวดำนั้นต้องการจะอัปเดตตนเองให้มีสิทธิและการใช้ชีวิตอย่างคนผิวขาวครับดังนั้นในหนังเรื่อง Get Out จึงพยายามส่งสารนี้แก่คนดูว่าคนเรานั้นเลิกเหยียดผิวและเชื้อชาติแล้วจริงหรือ นอกจากนี้นะครับนักแสดงนำของเรื่องที่เป็นคนผิวดำนะฮะแดเนียล คารูยาได้ถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกความหวาดกลัวความหวาดระแวงความกดดันได้ดีมากๆนะครับไม่ว่าจะผ่านทั้งสายตาสีหน้าซึ่งทำได้ดีมากๆนะครับรวมถึงนักแสดงหลายคนนั้นก็ทำได้ดีจริงๆนะฮะเป็นการส่งเสริมให้หนังเรื่องนี้สามารถส่งสารได้ออกมาอย่างชัดเจนตรงประเด็นอย่างที่สุดเลยครับ การใช้สัญลักษณ์ก็ทำได้ดีงามมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นไอ้เจ้ากวางเนี่ยนะฮะที่นางเอกขับรถชนแม้พระเอกนะฮะจะลงไปดูแต่กลับไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับแล้วก็ยืนอึ้งอยู่นานและก็กล่าวถึงอดีตของพระเอกที่เขามีโอกาสช่วยบางสิ่งบางอย่างแต่ก็ไม่ได้ช่วยนะครับ กวางนั้นถูกใช้ในแทนสัญลักษณ์ได้อย่างหลากหลายมิตินะฮะเช่นกวางคือผู้ถูกล่าใช้แทนค่าของคนดำนะครับตุ๊กตาสิงโตใช้แทนความหมายของคนผิวขาวที่จะเป็นผู้ล่ากวางนะครับสิ่งนี้ก็สะท้อนออกมาในตอนท้ายของเรื่องนะครับที่มีการนำเขากวางมาใช้ในการแก้แค้นอย่างเจ็บแสบครับใช้แทนค่าของคนผิวดำที่เอาคืนคนผิวขาวนะฮะหรือภาพในช่วงการเปิดเรื่องเป็นภาพการถ่ายทอดคนผิวดำนำเสนอแบบภาพขาวดำนะฮะแสดงว่าเรื่องนี้เน้นไปที่ความแตกต่างหรือสัญลักษณ์ของความเป็นขาวและดำครับ ส่วนวิธีการเล่าเรื่องและจังหวะถือว่าดีงามมากๆนะครับมีบทที่แข็งแรงเริ่มจากเรื่องความรักทั่วไปจิตวิทยานะฮะและจบลงด้วยความสยองขวัญสอดแทรกอารมณ์ขันได้ดีด้วยนะครับไม่มีช่วงไหนน่าเบื่อเลยฮะใช้สัญลักษณ์ได้ดีมี30นาทีที่สะใจแบบสุดๆเลยนะฮะไม่แปลกใจนะครับที่แม้จะเป็นหนังสยองขวัญแต่กลับได้รับรางวัลออสการ์สาขาบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยมนะครับและรวมถึงรางวัลจากหลายสถาบันที่ประเคนให้หนังเรื่องนี้ครับ หากใครชอบหนังแนวสมเหตุสมผลแบบตรรกะจ๋าๆนะครับอาจผิดหวังจากหนังเรื่อง Get Out นะฮะแม้แต่การอธิบายให้เป็นหลักการนั้นก็ไม่เคลียร์เท่าที่ควรนะครับเพราะอย่าลืมนะครับว่าหนังเรื่องนี้มันยืนอยู่บนฐานที่เรียกว่าสัญลักษณ์นะครับดังนั้นการตีความในเชิงสัญลักษณ์นั้นจึงไม่จำเป็นจะต้องตีความในเชิงที่เป็นตรรกะก็ได้นะครับเรื่องนี้ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของผู้ชมเองล้วนๆเลยครับ ด้วยความชาญฉลาดในการเล่าเรื่องแนวจิตวิทยาสยองขวัญผสมกับแนวคิดเสียดสีเรื่องการเหยียดผิวแบบกลมกลืนไม่ยัดเยียดของหนังเรื่อง Get Out จึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมหนังเรื่องนี้จึงได้รับคะแนนการวิจารณ์ที่สูงมากๆเลยนะครับจากนักวิจารณ์อีกทั้งยังได้รับความชื่นชมจากคนดูทั่วไปด้วยนะครับหากใครชื่นชอบหนังสยองขวัญที่มีมิติเนื้อเรื่องมากกว่าหนังผีหรือทำให้คนดูตกใจแบบเฉยๆนะครับใครชอบเอาคืนแบบสะใจมีการหักมุมจบที่เจ็บแสบเสียดสีสังคมแบบบาดลึกผมขอแนะนำว่า Get Out คือหนังที่ยอดเยี่ยมและสมควรชมอย่างยิ่งเลยนะครับดังนั้นทางช่อง Super Review Channel จึงขอให้คะแนนความชอบ Get Out ลวงร่างจิตหลอนเอาไว้ที่ 9.5 เต็ม 10 คะแนนครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมก่อนจะจากกันไป ขอให้ช่วยกันกดไลค์คลิป กดติดตามช่อง และก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการสร้างคลิปรีวิวหนังครั้งต่อไปครับ ขอบคุณครับ